ดอกดาวเรืองงามบ่ ฮะ หอมบ่ โอ้ย smell good เพิ่นว่าหอมบ่ดอกงามอันงามบ่
Yes, jumbo.
อ๋อ yes งามยังงาม <laughs> ดอกงอนไก่งามบ่ จักจั่นค่ะเพื่อนๆจักจั่น จะลอกคราบค่ะไม่ยอมไปไหนเลยค่ะ นี่ นี่ ตัวอ้วนปุ๊เลยค่ะจักจั่น ลายสวยๆ You must sit here. Must sit here. You sit here. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยายแรมเมียฝรั่งอเมริกามาแล้วค่ะ วันนี้ยายแรมจะขอพูดเป็นภาษาอีสานนะคะ ก็คือวันนี้จะทำคอนเทนต์นะนี่ค่ะเพื่อนๆ คือแม่พูดภาษาอีสานกับลูก แล้วลูกตอบแล้วลูกจะเข้าใจแม่ไหม อันนี้นะคะคือคอนเทนต์ของยายแรมยายแรมอยากจะให้เพื่อนๆ ได้เห็นแล้วก็ได้ชมนะคะว่าการเลี้ยงลูกของยายแรมนะคะ สอดแทรกนะคะ ทั้งสองภาษาค่ะ เพื่อนๆก็คือภาษาไทยกับภาษาลาวนะคะ ก็คือจะคุยกับเขาตลอดค่ะ เวลากินข้าว หรือว่าเวลากินข้าวหรือว่าอะไร จะพูดกับเขาตลอดเลยค่ะ คือภาษาไทยกับภาษาลาวนะคะ แต่วันนี้ยายแรมก็จะขอพูดเป็นภาษาอีสานล้วนๆนะคะ แล้วก็จะบอกจินนี่ว่านี่คืออะไร อันนี้ทำอะไรแล้วเขาจะเวลาเราสื่อสารกันเนี่ยเขาจะเข้าใจยายแรมไหมคะนะคะ อันนี้คือยายแรมอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นความน่ารักของน้องจินนี่ค่ะว่า อ๋อ แม่พูดอีสานแล้วเขาก็เข้าใจนะคะเพื่อนๆ เอาจินนี่มานั่งตรงนี้สิลูกมานั่งตรงนี้ มานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่ สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวยๆ
สวัสดีค่ะ
ไป เดี๋ยวมื้อนี้ยายแรมสิใส่แต่ภาษาอีสานนะคะเว้ากับน้องจินนี่แล้วก็สิพาเพิ่นชมสวนค่ะชมสวนเล็กๆน้อยๆว่า อันนี้คืออีหยังอันนี้ชื่ออีหยังจังซี่นะคะให้เพิ่นเรียนรู้ไปกับยายแรมนะคะ เรื่องการว่าผักไทยหรือว่าดอกไม้ไทยจังซี่นะคะ ว่ามีชื่อหยังแน่แล้วก็ให้เพิ่นจำเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ นี่ดอกงอนไก่ ดอกงอนไก่
ดอกงอนไก่
ให้เพิ่นฮู้ว่า ดอกงอนไก่ อันนี้งามบ่ งามบ่ดอกงามอันงามบ่
Yeah, jungle.
อ๋อ yes งามยังงาม <laughs> ดอกงอนไก่งามบ่ งามบ่หอมอ่ะหอมเบิ่งละหอมเบิ่งดมเบิ่งหอมเป็นกลิ่นจังได เอาดมเบิ่ง
กินได้
ดมเบิ่งมันเป็นกลิ่นจังไดเบิ่งดมเบิ่ง ดมเบิ่ง เอาเพิ่นย่านผึ้งค่ะเพื่อนๆเพิ่นย่านผึ้ง เอาดมหอมเบิ่งมันหอมบ่มันหอมบ่
Huh?
ดมเบิ่งมันหอมบ่หอมดมจังสิ หอมบ่
Wow, it's real rainbow.
เอามันเป็นจังไดเป็น smell จังไดมันเป็น smell จังได
This is real rainbow, Jesus. It kind of rainbow.
เพิ่นฮู้จักความอยู่ค่ะฮู้จักอยู่ว่ายายแรมเว้าภาษาลาวนำเพิ่น แต่นี่มาเบิ่งต้นพริกนี่ต้นพริกนี่ นี่ต้นบักพริกนี่เบิ่งต้นบักพริกนี่เบิ่งต้นบักพริก บักพริกเผ็ดบ่
Yeah.
เผ็ดส่ำใดบักพริก
It's okay. It's better.
อ๋อ it's okay, it's better เพิ่นว่า
You didn't go to school.
เอ้ามันเป็นจังไดนี่มันเป็นจังได กินกับส้มตำมันบ่
Yeah.
แม่ใส่ส้มตำแม่นบ่บักพริกน่ะ แม่นอยู่บ่ ใส่กับ บักพริกใส่กับส้มตำค่ะเพื่อนๆโอ้เครื่องบินเครื่องบินเบิ่งเบิ่งเบิ่งเครื่องบิน
Wow,
Airplane เพิ่นว่าแม่บอกว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเครื่องบินแม่บอก ไป อันนี้บักถั่วบักถั่ว
Tucker.
บักถั่ว
Butter.
แซ่บบ่บักถั่วแซ่บบ่
Yeah, let me eat it.
กินเบิ่งนะกินกินกิน เอาขวนมันออกนำแน่แกะขวนมันออกนำแล้วก็กินตรงนี้เอา เพิ่นกินค่ะเพิ่นกิน เพิ่นว่าให้ I am try เพิ่นว่า I am eating แม่เว้าภาษาอีสานแต่ว่าลูกเว้า ตอบเป็นภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนๆ
Mm.
แซ่บบ่ล่ะ
No.
Huh?
Not good.
มันเป็นหยังคือบ่แซ่บ
It's yucky.
เออ ไหนเบิ่ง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 แม่กินนะ อืม แซ่บ อืม แซ่บบ่ล่ะ
Mm.
อ่ะบ่แซ่บ <laughs>
Yeah.
มันบ่แม่นตำบักทั่วเนาะค่ะ มันก็เลยบ่แซ่บมันต้องใส่ส้มตำใส่ปลาแดกให้เพิ่นกินนำแหน่เอาไออันนี้ดอกดาวเรือง
Die.
กินบ่บอกว่าไงกินบ่กินบ่ค่ะ กินบ่ค่ะ กินกับจินนี่บ่
Yeah.
นี่ดอกดาวเรือง
The tiger.
งามบ่
Number? Oh yeah.
เอาดอกดาวเรืองงามบ่ฮะหอมบ่
Ah, very good.
โอ้ย smell good เพิ่นว่าหอม
<laughs> Yeah, Mom.
อ๋อให้แม่หอมนำเพิ่นว่าให้แม่หอมนำเพิ่นว่าหอมบ่
Yeah.
สีหยังนี่สีหยังนี่
Orange.
อ๋อ orange
Yeah, you call orange.
เอ้า แม่ถามว่าสีหยังว่าซั่นเพิ่นว่า orange เพิ่นว่าสีส้มมันสีเหลืองเลยนี่ yellow เลยนี่ สีเหลือง แม่นบ่สีเหลือง
Zero.
เออสีเหลือง <laughs> อันนี้แม่เว้าเล่าเว้าเล่าเพิ่นก็สีหยังนี่สีหยังนี่สีหยัง
You play white. Ah. Pink color.
อ๋อ pink color
Yeah, what color is pink color?
เพิ่นว่า pink color เพิ่นว่า สีชมพู
Smell it, Mom.
มันแม่นบ่สีชมพูมันแม่นบ่
You have no one, Mom.
เออให้แม่ถืออันนี้ให้
Smell it, Mom. Smell it.
ให้แม่ดมให้แม่ดมโอ้หอมเนาะ
Oh, yeah.
หอมหลายหอม
Oh, Wobby.
เอาบอกเพื่อนๆหอมหลาย
Oh, yeah, all right.
เออหอมหลายหอมหลาย <laughs> สำรวจผักกับจิน นี่กับดอกไม้ค่ะ
Can you go my car for you?
เพื่อนๆฮะ
See? I got my car for you.
เออ
It's for you, Mommy car.
อืม
Oh, yeah.
พาจินนี่ชมสวนนะคะอู้บรรยากาศดี แล้วก็ฮ้อนนำค่ะเพื่อนๆฮ้อนแดดออก เอาจินี่นี่ไงผักอีตู
What you do?
นี่ อ่ะว่าเบิ่งผักอีตู
Pucky two.
ผักอีตู
Pucky you.
ผักอีตู
Pucky you.
อยากดมมันเป็นจังได
Try green.
เอาให้จินี่ดมผักอีตูเบิ่งมันเป็นจังไดอ่ะดมเบิ่งมันหอมบ่
That's good. <laughs>
อ๋อ smell good เพิ่นบ่ <laughs> smell good
It's Uncle Shirt, Rabbit.
อ่ะ
It's Uncle Shirt.
มันเป็นยังไงลูกล่ะ
It's Uncle Shirt. If you want it.
อ๋อ อ๋อ เพิ่นว่าลุงเพิ่นดมผักอีตูอ้วกแตกเพิ่นว่า เมื่อนั้นลุงของจีนี่มาเล่นเราเพิ่นก็มาดมดมผักอีตูแบบฝรั่งเนาะค่ะ
You're happy bigger.
เขาบ่เข้าใจว่ากินผักอีตูมันเป็นจังไดอ้วกแตกว่าซั่นจีนี่ว่าอ้วกแตกอะ him vomit ว่าซั่นเอานี่ล่ะค่ะยายแรมเว้ากับลูกภาษาอีสานเนาะค่ะเพิ่นก็เข้าใจเบิดค่ะ อันนี้ดอกหยังเกาะดอกดาวเรือง
The room.
สีหยังสีหยังมันสีหยังนี่
Orange shirt.
เพิ่นว่าดอกสีส้มเพิ่นว่าบ่แม่นเป็นดอกสีเหลืองบ่แม่นบ่แม่นดอกสีส้มดอกสีเหลือง
Look.
yellow
Yellow.
เออ ดอกสีเหลืองอ่ะยายแรมก็สิถามเพิ่นว่าพ่อไปไสเด้อค่ะ พ่อจะไปไส
I told my daddy go work.
<laughs> เด็ด my daddy go work ก็คือยายแรมถามว่าพ่อ
But I love daddy.
ไปไหน เออ พ่อไปไหนเพิ่นว่าพ่อไปทำงานเพิ่นว่า daddy go to work จักโมงพ่อกลับมา
It's my daddy go to work out here.
โอ้ย ตอบบ่เป็นแล้ว <laughs> เพิ่นบ่ฮู้จักโมงว่าพ่อกลับมานะคะเพื่อนๆแล้วน้องจะซื้อหยังน้องจะซื้ออิหยัง
My if I go to sleep.
อ๋อ My son go sleep น้องเพิ่นกำลังนอนนอนอยู่ค่ะตอนนี้ อันนี้คือยายแรมบอกภาษาลาวกับลูกแล้วค่ะเพื่อนๆกับเพิ่นเข้าใจเบิดที่ยายแรมสื่อสารกับเพิ่นนะคะเพราะว่าการเว้าการจาเด้อค่ะยายแรมก็สิเว้าภาษาไทยภาษาลาวกับเพิ่นตลอดค่ะเพื่อนๆเพราะว่ายายแรมสิบ่เว้าภาษาอังกฤษเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็ภาษาไทยภาษาลาวคือเขาต้องสอนเขาค่ะเพื่อนๆเวลาเขาไปโรงเรียนเขาสิบ่ได้เว้าภาษาไทยภาษาลาวค่ะ อันนี้คือความคิดของยายแรมนะคะ ก็เลยเว้าภาษาไทยกับภาษาลาวกับลูกตลอดเลยค่ะ นอกจากว่าเวลาเพิ่นอยู่กับพ่อเพิ่นเพิ่นจังสิได้เว้าภาษาอังกฤษค่ะ เวลาเขาไปโรงเรียนนะคะเพื่อนๆเขาก็ต้องเว้าภาษาอังกฤษอยู่แล้วค่ะเขาบ่ต้องไปสอนค่ะเพื่อนๆสอนในสิ่งที่ยายแรมก็สิสอนลูกในสิ่งที่แบบว่าในโรงเรียนเขาบ่ได้สอนเนาะค่ะ ก็คือภาษาไทยภาษาลาวค่ะเพื่อนๆ อันนี้เนาะค่ะ ถ้าอยู่ไทยเฮาก็เว้าสอนภาษาลูกคือภาษาอังกฤษเนาะค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเฮามาอยู่เมืองนอกจังซี่นะคะเพื่อนๆเฮาก็ต้องสอนภาษาไทยภาษาลาวให้ลูกเฮาพอเวลาเขากลับต่างกลับไปประเทศไทยเนาะจังซี่เขาก็สิเข้าใจในพี่น้องของยายแหลมเว้าเนาะก็คือภาษาไทยภาษาลาวเนาะค่ะก็สิเข้าใจส่ำนี้ล่ะค่ะเอ้ามื้อนี้ก็จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้แล้วค่ะเพื่อนๆก็คือ มาเว้าภาษาอีสานกับลูกว่าลูกตอบภาษาอังกฤษว่าเวลาแม่เว้าภาษาอีสานกับลูกลูกเข้าใจแม่บ่อันนี้ก็คือ สิ่งที่เห็นนะคะก็คือเขาเข้าใจค่ะเพื่อนๆเอามือนี้กระซ้ำนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายแรมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของยายแรมด้วยค่ะ วันนี้ก็มานี่จีนี่มา bye bye ก่อนมาสวัสดีค่ะ bye bye ก่อน
Bye bye สวัสดีค่ะ
นั่งดีๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Bye
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย จุ๊บมาจุ๊บมา
Bye.
ว้า หัวใจ heart หาทำสิ heart heart make heart เออ หัวใจเขาเรียกหัวใจ เออหัวใจหัวใจ
Oh my tummy.
อ่ะทำสวยๆทำหัวใจสวยๆยังไง
Oh yeah.
นี่ หัวใจสวยๆเย้ <laughs> บายบาย
Bye bye.
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover.